สวัสดีค่ะทุกคนในวันนี้ Tapthai เนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกม Roblox ในแบบของ Murder Mystery 2 กันนะคะ ก็ทำไม Tapthai ถึงไม่พูดครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยดูตัวละคร Tapthai สิโอ้โหสวย สวยมาก มีใครสวยกว่านี้อีกไหม มี มีเต็มหุบปาก ในวันนี้นะครับทุกคน Tapthai เอ๊ะในวันนี้นะครับทุกคน Tapthai เนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกม Murder Mystery 2 แต่จะเป็นในส่วนของการแบบว่ารวม gameplay ในการเป็น Murder แล้วก็การเป็น Sheriff นะครับทุกคนจะไปไหนนะ ก็ในคลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีการแบบว่าตัดต่อแบบเวอร์หวาหรือว่าใส่ตัวละครแอนิเมชันลงไปนะครับทุกคนเพราะว่า Tapthai เนี่ยแบบว่าเอ่มคือยังไงอ่ะไม่ได้เป็นตัวละครตัวนี้ไม่ใช่ตัวละครผู้ชายที่แบบว่าแบบเสียงแบบเด็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้ไม่ใช่นะครับทุกคนก็จะเป็นเสียงแบบนี้แทนโอเคเนาะโอเคครับทุกคนในส่วนของคลิปนี้นะจะเป็นการรวม gameplay เกี่ยวกับ Murder หมดเลยเพราะงั้นเนี่ยคือจะไม่มีแบบว่า Innocent หรือว่าแบบ Sheriff ออกมาให้ทุกคนรำคาญกันเนาะ อืม โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยมาตามหาเหยื่อกันก่อนนะคะซึ่งรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเราก็จับไปได้สองคนฉันได้พา perk นินจามาด้วยค่ะ perk นินจานะคะ perk ที่ว่าเราเนี่ยจะฆ่าคนได้แบบว่ามันเงียบอะค่ะทุกคน perk นี่ราคา หนึ่งพัน เหรียญนะคะทุกคนถือว่าถูกที่สุดแล้วนะคะในบรรดาทั้งหมด <laughs> มันเงียบจริงๆค่ะฉันโดนฆ่าแล้วฉันก็พูดไม่ได้เหมือนกับว่าฉันเป็นใบ้ใช่แล้วค่ะทุกคนก็ในคลิปนี้เนี่ยถ้าไปจะพยายามไม่พูดคำนะครับทุกคนเพราะว่าไปเป็นผู้หญิงอยู่ฮะอะไรนะผู้หญิงกันเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะแกเป็นฆาตกรหรือเปล่าที่ฉันรู้สึกว่าคนเนี่ยมันดูเริ่มหายไปทีละคนทีละคนนะแล้วตรงนั้นเนี่ยมีศพคนตายด้วยแกทำหรือเปล่าเนี่ยฮะเป็นฝีมือแกหรือเปล่าเออไม่ใช่นะไม่ใช่ฉันเป็นคนดีและบริสุทธิ์โอ้ my god ทุกคนเขาจะรู้หรือเปล่าเนี่ยว่าเราเป็นฆาตกรเราพยายามฆ่าคนทีละคนทีละคนอยู่นะนี่อย่าทะเลาะกันเลยดีกว่านะฆาตกรเนี่ยไม่อยู่แถวนี้หรอก เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนั่นมันอะไรอะไรแวบๆหน่อยเมื่อกี้เฮ้ยนั่นมันคนตายนะชนเจ้าช่วยฉันว่าไอ้หัวทองเป็นหัวทองเหรออ้าวฉันก็หัวทองนี่นี่ฉันไม่ได้เป็นฆาตกรนะแล้วที่ไปนอนอะไรตรงนั้นน่ะนี่บ่าวตรงไม่ใช่ที่นอนนะลุกขึ้นมาก่อนเร็วว้าเขาตายแล้วครับเขาตายแล้วเขาไม่มีลมหายใจแล้วอ่ะเฮ้ยเบคอนไม่ใช่นะเขายังมีลมหายใจอยู่ <laughs> อ้าฆาตกรนี่นะฆาตกรไม่อ้าโอ้พระเจ้าช่วยนั่นมันอะไรกันอ่ะมันอะไรกัน คิดจะเก็บปืนงั้นเหรอฉันไม่ยอมให้แกเก็บปืนหรอกย่าหืมคิดจะเก็บปืนสินะ ไม่นะฉันไม่ได้เก็บปืนซะหน่อยเฮ้ยไอ้เจ้าบ้าจะว่าแล้วว่าแกเป็นฆาตกรเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะครับทุกคนเราพยายามเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะคะทุกคนเราพยายามเอาออกมาห่างจากปืนหน่อยดีกว่านะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าเรา camper เฮ้ยมันเอ้ยแอบแอบเขาเห็นหรือเปล่าเนี่ยแอบ เอ้ยเอ้ยแอบ ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ อ้าอย่านะฉันจะเก็บปืนฉันจะเก็บปืนไม่มันไม่โดนมันว้าวมันคืออะไรอ้า เกมแรกเป็นยังไงล่ะคะทุกคนฉันเป็นผู้ชนะ <laughs> โอ้โหทุกคนครับเกมแรกเนี่ยถือได้ว่าเริ่มต้นมาด้วยดีเนาะเกมสวยครับเกมต่อไปเนี่ยก็ต้องสวยตามอยู่แล้วลุ้นค่ะลุ้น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 เย้ฉันเป็นฆาตกรอุ้ยเงียบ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 เออเมื่อกี้ใครบอกว่าตัวเองเป็นฆาตกรน่ะได้ยินไหม ไม่มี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 ใครบอกซะหน่อย
ฉันคิดว่าเราควรจะขึ้นไปด้านบนตรงนี้นะ ตรงนี้น่าจะปลอดภัยห่างไกลจากฆาตกรฆาตกรคงไม่ขึ้นมาหรอกอ้า ว้ายน้ำมันฆาตกรนี่นะให้จัดการเองไม่ต้องเป็นห่วงนะคะทุกคนอ้า
โอ้ ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้โอ้โหปามีดได้ไงเนี่ยฟุกมากเลยอะช็อตเมื่อกี้เนี่ยเป็นช็อตเด็ดนะครับทุกคนปามีดได้ไงก่อนคนคนปายังยังอึ้งเฮ้ยฉันรู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นด้านล่างเนี่ยอืมบังอาจมากเฮ้ยจะเก็บปืนงั้นเหรอเจ๊
ไม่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 ได้เก็บค่ะไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บ
อืมโดนไปสิ
เฮ้ยเฮ้ยแล้วนั่นยืนทำอะไรอย่าเลยค่ะอย่า
อย่าค่ะอย่า
ได้โปรดค่ะอย่า
โอ้โหเรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้เนี่ยก็เหลือแค่เธอคนเดียวแล้วด้านบนน่ะ
อ้าอย่านะ
จะว่าไปเนี่ยที่ที่เธออยู่ด้านบนเนี่ยมันต้องขึ้นทางไหนครับทุกคนผมไม่รู้เอ้ยเดี๋ยวฉันหลุดอีกละ
ที่เมื่อกี้เนี่ยมันขึ้นทางไหนเหรอคะหนูไม่รู้
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะแกไปเก็บปืนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ฉันก็เก็บตอนที่แกเผลอนี่ไงเล่ามาสู้กันสิเอ้ยมันหยามเกินไปแล้วนะ ฉันไม่ยอมหรอกอย่าฉันไม่ยอมตายเด็ดขาดเฮ้ยฉันรู้นะว่าแกกำลังไปทางไหนอยู่แล้วฉันเนี่ยก็จะฆ่าแกแบบมาแบบไม่ทันตั้งตัวเออเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องตามหาทางที่จะขึ้นไปด้านบนนะคะโอเค เสียงคือไม่เข้ากันเลย
เออ เราต้องหาทางขึ้นไปด้านบนนะคะเพราะว่ามันมีคนนึงเนี่ยอยู่ด้านบนอยู่ซึ่งดิฉันไม่รู้ค่ะว่า
ขึ้นทางไหนทางนี้หรือเปล่าเนี่ย น่าใช่นะคะ
เฮ้ยฆาตกรมาแล้วฆาตกรมาแล้วไม่นะฆาตกรมาแล้วแต่ฉันก็ยังไม่รู้ตัว
เหมือนนางไม่รู้นะคะทุกคนว่าเราเนี่ยมาแล้วโอเคทุกคนรอบนี้เนี่ยเราเนี่ยก็ฆ่าเกลี้ยงห้องเนาะสุดยอด เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันในส่วนของเกมต่อไปกันเลยดีกว่านะคะทุกคนไป รอบนี้จะได้เป็นอะไรนะก็ต้องเป็น murder สิจ๊ะ ก็นั่นแหละครับทุกคนอย่างที่ทัพไพเนี่ยได้บอกไปเนาะว่าเกมนี้เนี่ยทัพไพจะรวมการเป็น murder หมดเลยเพราะงั้นเนี่ยคือไม่มี innocent กับ sheriff แน่นอนเนาะเราก็พูดไปแล้วนี่เออ
เออ
สวัสดีค่ะ รอบนี้นะคะทุกคนเราจะใช้เป็น perk Haste ค่ะเป็น perk วิ่งเร็วคล้ายๆกับ Sprint นะคะแต่มีความต่างกันอยู่ค่ะ Sprint เนี่ยแค่วิ่งเร็วกว่าแต่เป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ Haste เนี่ยช้ากว่าแต่ว่าอยู่ถาวรค่ะเพราะงั้นคือเลือกใช้เลยแอบอยู่ตรงนี้กันเหรอ
เฮ้ยฉันนึกว่าฉันแอบดีแล้วนะอ้า โอ้พระเจ้าไม่นะ sheriff ฉันต้องการตัวคุณค่าคุณอยู่ไหนคะฆาตกรเนี่ยมันกำเริบเกินไปแล้วนะ
อุ้ยอุ้ยตายแล้วเมื่อกี้มีคนแอบยิงหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยฉันเองแหละ ทำไมทำหน้าเหมือนมีความสุขล่ะ แกคิดว่าแกจะยิงฉันได้หรือเหรอ ใช่ ฉันคิดว่าฉันยิงแกได้ โอ้โห อย่ามั่น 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 เรื่องนี้อะไรเดี๋ยวฮะ ไม่ยอมไปสักทีนึง
ให้ตายสิคะ
คุณ sheriff คุณทำอะไรอยู่คะ
รีบยิงฆาตกรเร็วเข้า
พยายามอยู่ค่ะ พยายามอยู่ คุณ innocent วางใจนะคะ ฆาตกรคนนี้ต้องตายอย่างแน่นอนค่ะ ด้วยฝีมือของฉัน ประสบการณ์ในการเป็น sheriff มากกว่า ห้าสิบ ปีอ้าอะไรกันคะคุณไหนบอกว่า ห้าสิบ ปีไงคะอ้าวฉันนึกว่าฉันจะแอบตรงนี้เนียนซะแล้วอือหือเธอคิดว่าตรงนี้เนี่ยจะเนียนงั้นเหรอ
แล้ว
ตรงนี้เนี่ยฉันมั่นใจอยู่แล้วนะว่าต้องมีคนมาแอบแน่นอน เพราะว่าพวกแกเนี่ยหัวหมอกันอยู่แล้วนะ แล้วนี่อะไรเนี่ย
อ่าอย่าทำผมเลยนะครับ
กล้วยหอมจอมซนจะไปไหนจ๊ะ
เออเออพี่อย่าทำผมเลยนะครับพี่อย่าทำผมเลยผมเป็น เอฟ ซี พี่นะครับ
อุ๊ย เอฟ ซี งั้นเหรอคะ ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าน้องเป็น เอฟ ซี แล้วน้องใช้สิทธิ์นี้เนี่ย คนเขาจะหาว่าพี่ teamer ไงคะน้อง
อ่าไม่มีใครเข้าหาหรอกครับว่าเป็น teamer กันเขาแค่แบบว่าเอิมเอิมแบบว่าแบบเออเออ
นั่นแหละประเด็นไงคะหนู เพราะว่า teamer เนี่ยไม่มีเหตุผลในการที่จะทำให้ตัวเองดูถูกไง เพราะงั้นเนี่ยคือมันผิดเสมอค่ะ มากันต่อค่ะ มากันต่อ ดูสิว่าจะได้เป็นฆาตกรสุดยอดค่ะ โอเค ในวันนี้เนี่ยจะเปลี่ยนในวันนี้ <laughs> ในวันนี้ไม่ไม่ไม่วันเดียวกันนะครับทุกคน ถ้าใครไม่ได้เล่นแบบว่าแบบต่างเวลากันนะ เออ วันเดียวกันนั่นแหละ เออ อุ้ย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 มันจะเก็บไปเผื่อเผื่อกด emote เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเห็นมีดมันเนี่ยมันเห็น
สวัสดีค่ะ
อ่าอะไรกันเนี่ยฉันว่าแล้วไงว่าแกจะเป็นฆาตกร โอ้โหมันเห็นถืออะไรแวบๆอยู่อ่ะ ก็ใช่นะสิฉันถือมีดไอโบ
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันเสียงอะไรกันน่ะอ้าน่าอะไรน่ะอ้า
ฉันได้ยินเสียงของฆาตกรอยู่แถวนี้ด้วย
พวกเราเราต้องระวังตัวกันหน่อยนะเฮ้ยยังไงฆาตกรจะเจอมันแล้วเจอมันแล้ว
แล้วใครเป็น sheriff เนี่ยฉันได้เองแหละที่เป็น sheriff โอ้โห ตายแล้วยายนี่เป็น sheriff กันเหรอฉันจะไม่ยอมเด็ดขาด โอ้โห ดูตูดกันสิใส่กางเกงบ้างนะฮะ ทำตัวเหมือนหมีภูเลยไม่ยอมใส่กางเกงอ้ายอะไรกันคะ จะมาเหยียดการแต่งตัวฉันทำไมเนี่ย โอ้โห ไม่ได้เหยียดเลย แต่เธอ แต่เธอโชว์บั้นท้ายตัวเองอยู่เห็นไหม โชว์บั้นท้ายงั้นเหรอ มันก็เป็นสิทธิ์ของฉันไหมอ่ะ สิทธิ์ของเธอไม่ใช่แล้ว เธอเข้าใจความหมายของคำว่าสิทธิ์เกินไปแล้ว สิทธิ์ก็คือเธอจะทำอะไรก็ได้แต่ไม่ได้หมายความว่าเธอจะทำได้ทุกอย่างอะถูกไหมล่ะ และการที่ฉันโชว์ตูดเนี่ยมันไม่เบียดเบียนใครกันเล่า เบียดเบียนแล้วก็คือเธอทำให้คลิปฉันเนี่ยสิบแปดบวก ไม่รู้เหมือนกันนะว่านางรู้ตัวหรือเปล่าเนี่ยว่าแม่งแบบ หรือว่าคนเล่นก็เป็นผู้ชายวะ ตัวละครเดินไปเห็นเห็นบั้นท้ายไปแล้ววันเนี้ยไม่จริงนะ ไม่จริง มันมันมันก็แค่แบบกางเกงสีเนื้อเฉยๆโอ้โห แล้วเธอจะมายุ่งอะไรเนี่ย มันไม่ใช่จ้ะเธอ นี่มันก้นจะชัดเลย โอเคค่ะทุกคนในคลิปนี้ เอ้ยไม่ใช่ในคลิปนี้ <laughs> ในครั้งนี้เนี่ยเราก็ฆ่าเกลี้ยงห้องเช่นเคยเนาะ สุดยอด โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกันที่เกมต่อไปกันดีกว่านะครับทุกคน เอ้ยนะคะทุกคนไป มาดูกันค่ะ
โอเคฆาตกรสุดยอดเลยค่ะ
โอ้โหเรื่องเป็น perk อะไรดีนะเอาเป็น perk ผีดีกว่ารู้สึกว่ารอบที่แล้วเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะอืมจะฆ่าใครเป็นคนแรกดีฉันเจอแล้วไอ้ตรงนี้มันยืนเด้ากันอยู่ห้ามยืนเด้าเข้าใจไหมฉันบอกแล้วว่าคลิปฉันเนี่ยห้าสิบแปดบวกเฮ้ยอะไรกันเขาแค่ยืนเด้ากันจะผิดอะไรกันฮะยืนเด้ากันไม่ผิดก็บ้าแล้วมันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะเด้ากันแล้วมันเนี่ยก็ไม่ได้เบียดเบียนใครด้วยไม่ได้เบียดเบียนแต่มันอุบาทตาฉันเอาไว้ง่ายมันอุบาทตาฉันเข้าใจไหมฮะไอเสื้อเหลืองไอเสื้อเหลือง
อย่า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 โอ้พระเจ้าตายแล้วไม่นะฆาตกรโอ้ที่ทำยังไงดีเนี่ยไม่เห็นฉันยังเนี่ย
เฮ้ย นี่นะ
อยู่ดีก็วาร์ปมาอยู่ดีก็วาร์ปมาอยู่ดีก็วาร์ปมา
เป็นยังไงเป็นยังไงเจอพลัง perk ผีไปดีบอกเลยนะว่ามีสะดุ้งอ่ะ โอเคคนที่เหลือเนี่ยอยู่ไหนกันเนี่ย
อย่าได้อย่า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 
อย่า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 นะอย่าอย่าเออด้านล่างนี้จะมีคนหรือเปล่าเนี่ยรู้สึกว่ามันจะไม่มีนะครับทุกคน เฮ้ยแล้วอีกคนนึงมันอยู่ไหนกันแล้วเนี่ยถ้าไปได้ยินเสียง sheriff อยู่นะ ตอนนี้คือเรายังไม่ได้ฆ่า sheriff ทีนะคะทุกคนอืมอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย อยู่ไหนวะเอ้ยอยู่นี่ไงสวัสดีค่ะโอ้ยโอ้โห หน้าเนี่ยทิ่มบันไดเลยเอาละค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเอ่มเกมสุดท้ายแล้วนะคะรู้สึกว่าเราเนี่ยก็ฆาตกรนั่นแหละเออ โอเคค่ะรอบนี้เราจะใช้เป็น perk perk ผีเหมือนเดิมแล้วกันรู้สึกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยยังใช้ไม่จุใจเท่าไหร่อ่ะ
นี่เธอเธอคิดว่ารอบนี้เนี่ยเขาจะเป็นฆาตกรเหรอ อืมฉันว่าไอ้ผู้ชายผมทองหรือเปล่าเป็นฆาตกรเพราะว่าฉันดูคลิป ThatsTapthai มาเนี่ยมันมันมันเป็นฆาตกรเยอะเหมือนกันนะ
โอ้โหนี่คือเป็นการ spoil <laughs> เป็นการ spoil คลิปที่ตัวเองกำลังจะลงในไม่ช้านี้นะครับทุกคน
โอ้ตายแล้วไม่นะฆาตกรนี่นา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องระวัง sheriff ด้วยนะครับทุกคนไม่งั้นเนี่ย sheriff ก็อาจจะยิงเราตายได้เนาะโอเคตอนนี้คือเงียบๆก่อนแล้วกันนะครับทุกคนอย่าให้ sheriff รู้ตัวแล้วกัน เออ
โอ้พระเจ้าช่วยเมื่อกี้มันมีดมันมีผ่านอ้า
<laughs> โอ้โห เขากำลังจะลงไปด้านล่างพอดีเลย ตอนนี้มันยังเหลือใครอีกบ้างเนี่ยนั่นไงผู้หญิงผมเสื้อสีขาวอะ
อย่านะอย่า
เฮ้ยเธอเป็น sheriff เปล่าเนี่ยฉันไม่ได้เป็น sheriff นะฉันไม่ได้เป็น sheriff ต้องไปว่าเขาเป็นแน่เลยว่ะ เขากำลังหาจังหวะยิงเราอยู่แน่เลย
แต่เขาแค่ไม่แสดงตัว
ใช่แล้วเพราะส่วนใหญ่เนี่ย sheriff บางคนเนี่ยไม่อยากแสดงตัวว่าตัวเองเป็น sheriff เพราะว่ากลัวโดนยิงแล้วก็กลัวโดนเล็งจากเราด้วย อืมเดี๋ยวก่อนนะครับทุกคน ตรงนี้จะมีคนแอบหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหม แหม
เฮ้ยหายไปไหนอะหายไปไหนสวัสดีอ้า
<laughs> นี่ไงแผนการของเรา <laughs> เป็นไงครับทุกคน perk ผีเนี่ยเราก็ได้ใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าตอนนี้ก็แหละ เออ ตอนนี้เราก็มาตามหาคนที่เหลือก่อนดีกว่านะครับทุกคนว่าแอบอยู่ไหน โอเค อืมเฮ้ย เฮ้ย ฉันรู้แล้วว่าฆาตกรเนี่ยฆ่า sheriff แล้วเพราะงั้นเนี่ยคือฉันจะไปหาปืน ไม่นะไม่ อย่าเพิ่งไปเอาปืน แกกำลังเดินไปในทางที่ผิด ไม่ ตรงนั้นไม่มีปืนซะหน่อย อย่าเพิ่งไปเอาเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะ
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว ไม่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 โอ้ชิบหายแล้วงั้นไม่เอาปืนแล้ว อย่านะ
มีการแบบซิกแซกเว้ย มันทำเป็น มันทำ มันทำเป็นเล่นเซียน เดี๋ยวก็รู้กันว่าใครเซียนกว่า เดี๋ยวใจเย็นนะครับทุกคนใจเย็นใจเย็น
โอ้พระเจ้าไม่นะฆาตกรมาแล้วเนี่ยอ่าอย่านะ
โอ้โห เสียงเหมือน เสียงเหมือน <laughs> ลูกใครบางคน เอาละครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยเหลือเวลาอีกไม่มาก ถ้าไฟจะฆ่าเขาได้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย โอ้โห แต่เขาแม่ง เขาเล่นเป็นนะครับทุกคน เขาเล่นเป็น ชิบหายแล้วไง เราต้อง เออ อย่านะ
ฉันจะฆ่าแกให้ได้เลยคอยดูสิเหลืออีกสามสิบวิไม่เอานะไม่ทันแล้วมั้ง
ต้องทัน ต้องทัน จะไปไหนจ๊ะ
อ่า
อุ้ย ตายแล้วทุกคน มันยังไม่เกลี้ยงห้องอีกเหรอเนี่ย เหลือใครอ่ะ เดี๋ยว ต้องกดปุ่มลงไปก่อนนะทุกคน เฮ้ย คนมันจะแอบอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่ไงเจอแล้ว ไปแอบอะไรตรงนั้นจ๊ะ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว ยังไม่เกลี้ยงห้องอีกเหรอ เฮ้ย มันไปแอบอยู่ไหนกันนะอีกคนนึง อีกคนนึงไหมก็ไม่รู้ทุกคน แอบอยู่ไหนวะ เฮ้ย เดี๋ยว มันจะแอบตรงไหนอะถามจริง อยู่ไหนวะ อยู่ไหน เอ้า อยู่นี่เหรอ
ฉันเป็นผู้ชนะฉันแอบอยู่ตรงนี้
โอ้โห ทุกคนเนียนใช่เลยนะตรงนั้นน่ะ เออ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชื่นชอบเนี่ยก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็แบบนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นเนี่ยผมเนี่ยก็จะทิ้งลิงก์ map แล้วก็ชื่อ map ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบายเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
หากทุกคนต้องการที่จะเล่นเกม Roblox กับอภัยทุกคนก็สามารถที่จะกด follow โปรไฟล์ของอภัยใน Roblox ได้นะครับเพราะว่าเพื่อนมันเต็มแล้วเนาะเวลาที่น้องๆเห็นอภัยเนี่ยกำลังเล่นเกมอยู่น้องๆก็สามารถที่จะกดจอยเข้ามาได้นะครับอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้เนี่ยอภัยเนี่ยก็มี Discord แล้วนะครับเมื่อสามารถที่จะกดลิงก์เข้ามาใต้ร่างคลิปนี้เลยนะครับและเพื่อนๆก็จะเข้าสู่ Discord ของอภัยนะครับใครอยากคุยอะไรหรือว่าแนะนำแบบอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะพิมพ์กันมาได้นะครับ